ช่วงนี้มาดูปัญหาเรื่องของผู้อพยพและผู้ลี้ภัยในทัศนะของนางแองเจลินา โจลีพิตนักแสดงสาววงการฮอลลีวูดและก็เป็นทูตพิเศษของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ด้วยค่ะเธอได้กล่าวตำหนิผู้นำชาติสหภาพยุโรปนะคะที่หวาดกลัวผู้อพยพซะจนทำให้ระบบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมพังทลาย แองเจลินา โจลีพีททูตพิเศษของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติได้กล่าวสุนทรพจน์ค่ะบอกว่าระบบการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อผู้อพยพทั่วโลกกำลังพังทลายลงนะคะเธอกล่าวเตือนลักษณะนี้ในงาน World on the Move ว่าด้วยการอพยพย้ายถิ่นฐานของผู้คนทั่วโลกที่สำนักงานใหญ่ของ บี บี ซี ในกรุงลอนดอนค่ะนอกจากนี้โจลีก็ยังตำหนิบรรดาผู้นำของประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ในเรื่องความหวาดกลัวผู้อพยพและการแข่งขันไปยันจุดตกต่ำที่สุดด้วยซึ่งเธอหมายถึงการที่นานาชาติต่างก็แข่งการงัดเอามาตรการที่เข้มงวดที่สุดมาปกป้องตัวเองจากการหลั่งไหลของผู้อพยพจนละเลยความรับผิดชอบของตัวเองต่อวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่กำลังท่วมท้นทวีปค่ะโจลีบอกอีกด้วยนะคะว่าครั้งสุดท้ายที่มีการไหลบ่าของผู้อพยพจำนวนมากขนาดนี้ก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะแต่หลังจากนั้นทุกชาติก็ร่วมมือกันเพื่อก่อตั้งสหประชาชาติกฎบัตรสหประชาชาติและปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนซึ่งเธอเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในยุคนี้กับการที่นานาชาติหันมาร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โจลีเตือนนะคะว่าทุกวันนี้มีผู้อพยพทั่วโลกกว่า หกสิบ ล้านคนหรือเท่ากับว่า หนึ่ง คนในทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนซึ่งนับว่าเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีและระยะเวลาเฉลี่ยของผู้อพยพที่ต้องละทิ้งถิ่นฐานอยู่คนละเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะคะจึงนับว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลและก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยค่ะ